ครับท่านประธานก็เดินทางมาถึงท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับพร้อมมองเห็นเป็นกกตนะครับและเป็นผู้ในการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ สำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ท่านปฏิหารพรเรืองวงศ์รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
สินธุ์ ได้จัดทำโครงการ จัดให้มีการชี้แจง จึง ขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นอย่างสูง ได้ครบวาระ การดำรงตำแหน่ง เมื่อวันที่ 19 เมษายน 2555 ที่ผ่านมา ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินการเลือกตั้งดังกล่าว เป็นไปด้วยความเรียบร้อยของท่านผู้สมัครแต่ละท่าน มาร่วมโครงการนี้โดยในการหาเสียงที่ถูกต้อง ประการที่สอง ตามที่กำหนดไว้ ในกฎหมายในระเบียบในประกาศ รวมให้เป็นไปด้วยความสมานฉันท์ ป้องกันการกระทำที่อาจจะเกิด
ส่วนจังหวัดและผู้เกี่ยวข้องตลอดจนผู้เข้าร่วมการอบรม สัมมนาในวันนี้ทุกท่านครับ ก็ผม แจ้ง ให้ทราบกฎกติกาเพราะว่าการเลือกตั้งเดี๋ยวนี้มันอยู่หยิบมากที่ตั้งใจอยากมารับใช้พี่น้องประชาชน ถูกจับแพ้ฟาวในเรื่องที่ผู้ช่วยมาด้วย สิ่งที่เป็นห่วงที่สุดก็คือกองเชียร์ครับ กองเชียร์บางครั้งใจกฎกติกาของการเลือกตั้งที่ดีพอณปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าสมัยก่อนมากครับสมัยที่ กองเลือกตั้งยังอยู่ที่ ผมเปรียบเสมือน การเลือกตั้งนั้นเหมือนการแสดง ละครเรียงกฎกติกาที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้ง ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่กำหนดไว้ เดี๋ยวนี้ ทำด้วยตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายเมืองไทยนั้น ทหารส่วนจังหวัดได้จัดนี้ขึ้นผมคิดว่าน่าที่จะเป็นมิติของการ
เข้าไปใช่ไหมฮะโดยที่ทางคนเช่าบ้านเนี่ยไม่รู้ นะครับอันนี้เป็นเรื่องของการ
ได้รับนิมนต์มาให้ศีลให้พรนั้น ในฐานะที่เป็นฝ่าย
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด กาฬสินธุ์ ต่อพระบรมฉายาลักษณ์ อันเป็นที่เคารพสักการะ และครอบครัว เพื่อให้การเลือกตั้ง 2555 เป็นไปด้วยความสุจริต และเที่ยงธรรม ข้าพเจ้า ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า ข้อหนึ่ง จะไม่นำ สถาบันพระมหากษัตริย์ มาเกี่ยวอย่างเคร่งครัด ข้อ 3 จะไม่ใช้กลไกของรัฐ
จะไม่ใช้กลไกของรัฐในการหาเสียงเลือกตั้ง
ข้อ 4 จะหาเสียงเลือกตั้ง
จะหาเสียงเลือกตั้ง
สวัสดิ์กีดขวางนะครับหมายเลข5137วรากรภูวากรเขตเลือกตั้งที่3ของสฤษดิ์วงชัยและเขตเลือกตั้งที่4นะครับบรรจบยนต์ชัย
สำหรับเขตอำเภอต่อไปอำเภอกุชินารายครับเตรียมตัวเลยนะครับ ท่านเป็นอำเภอสมเด็จนะครับผม อำเภอสมเด็จก็มี2เขตนะครับเตรียมตัวเลยนะครับ
สมเด็จ ที่2น้องศรีมีจารุพลสุริโยมีประมวลกระธรรมะและสุรัตน์จุฑาทิพย์ครับของอำเภอ
การเลือกตั้งของจังหวัดกาฬสินธุ์เราเนี่ย ท่านเป็นผู้ที่มีประสบการณ์เยอะ เท่าที่ทราบก็กำนันก็โดนเข้าไปกับลูกน้อง 5-6 ศพ ที่ปัตตานีค่อนข้างการแข่งขัน เรื่องอย่างนั้น ยังไม่มี นะครับเพราะว่าเรามีมาตรการในการ